เจ เค โน สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะนำเสนอเป็นที่ดินแปลงสวยค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ พร้อมแถมบ้านน็อกดาวน์ให้ไปด้วยค่ะทุกท่าน ในราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ขนาดของที่ดิน ห้าสิบห้า ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง เจ้าของขายเองนะคะ ห้าแสนแปดหมื่น บาทต่อรองกันได้ค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบทับสามสิบสี่ ถนนเลียบคลองกระเปา ห้า ตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้โลตัส เซเว่น ท็อปมาร์ท อยู่ใกล้วัดอรัญญิก วัดธรรมจักร วัดสะสี่เหลี่ยม อยู่ติดถนนคอนกรีต มีน้ำประปา มีไฟฟ้า พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ที่ดินหน้ากว้างนะคะ และสามารถจอดรถได้สองคันค่ะ ผู้ซื้อสามารถต่อเติมได้ความตามความต้องการของท่านเลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะแปลงนี้ ตั้งอยู่ในชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่แออัดค่ะ ไม่พลุกพล่านนะคะ เป็นส่วนตัวทุกท่านสงบด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม นัดชมแปลงจริง ติดต่อโทรคุยได้ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ มี ไอ ดี ไลน์ ด้วยค่ะ สองช่องทางในการติดต่อนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ